สวัสดีครับ อู้ฮิมสนาม ไทยลีก 3 โซนเหนือสัปดาห์ที่ 2 ครับ สัปดาห์นี้ เรามาคุยกันถึงบทสรุปของการแข่งขันในส่วนของลีกรากหญ้าโซนเหนือนะครับ ว่าการแข่งขันในสัปดาห์ที่ 2 นั้น หน้าตาหรือผลการแข่งขันออกมาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ การแข่งขันยังคงอยู่รูปแบบเดิมครับ 5 คู่ นะครับ โดยแข่งขันในวันเสาร์ 3 คู่ แล้วก็วันอาทิตย์ 2 คู่ด้วยกันนะครับ ใน 5 คู่ที่ว่านั้นก็ปรากฏว่ามีทั้งหมด 8 ประตูจากการแข่งขันใน 5 นัดก็ค่าเฉลี่ยก็ไม่ค่อยเยอะนะ ผมดูตัวเลขแล้วนะครับ แล้วก็ วันเสาร์เนี่ย มีผลแพ้ชนะ แต่วันอาทิตย์ จบลงด้วยการเสมอกันทั้ง 2 คู่นะครับ ก็ปรากฏว่าวันเสาร์นั้นมีเจ้าบ้านทีมเดียวด้วยนะครับ เก็บชัยชนะได้นั่นก็คือดาบหักพิฆาตอุตรดิตถ์ศักดิ์สยาม FC เปิดบ้านชนะกงไกรลาชยูไนเต็ดไปอย่างสนุกทีเดียวนะครับ 3-1 ที่บอกว่าอย่างสนุกทีเดียวเพราะว่าทีมเยือนขึ้นนำก่อน เจ้าบ้านก็มาเร่งตามตีเสมอได้นะครับในช่วงครึ่งหลังเดี๋ยวยังไงเราคงจะได้คุยรายละเอียดกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของผลการแข่งขันออกมาเนี่ยที่น่าสนใจก็คือเต็งจ๋าอย่างพิษณุโลก FC ครับ 2 นัดยังมีแค่ 2 แต้ม นี่เป็นอะไรที่คงต้องมาติดตามกันนะครับ ในภาพรวมก็ ถือว่ายังไม่ค่อยจะหวือหวาเท่าไหร่นะครับในฤดูกาลนี้แต่ก็ส่วนหนึ่งก็น่าจะเหมือนกับที่คุณตะบอกไปนะครับ ที่คุยกับคุณตะไปเรื่องของพรีวิวไทยลีก 3 ว่าปีนี้น่าจะเบียดกันสนุกแล้วดูแววแล้วเนี่ย2เกมที่ผ่านมาก็น่าจะเป็นอย่างนั้นด้วยเหมือนกันนะครับ เรามาดูรายละเอียดนะครับกันในแต่ละคู่นะครับ เริ่มจากวันเสาร์คู่ที่มีประตูถึง 4 ประตูด้วยกันที่สนามหมอนไม้จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับแล้วก็ในเกมนั้นก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเกมที่มีแฟนบอลเข้าชมในสนามมากที่สุดในสัปดาห์ที่ผ่านมาของไทยลีก 3 ที่ว่ามากของไทยลีก 3 โซนเหนือเนี่ยก็ประมาณไม่ใช่ประมาณแล้วนะครับ ตัวเลขที่จดไว้จากสถิติในบทสรุปในใบสรุปการแข่งขันของ Match Commissioner ก็ 246 คน อันนี้เยอะแล้วนะครับนี่เยอะแล้วนะฮะซึ่งในเกมเนี่ยก็ปรากฏว่าครึ่งแรกครับจิรวัฒน์ฟักสุข ยิงให้กับทางด้านของกงไกรลาชยูไนเต็ดขึ้นนำทีมเจ้าบ้านก่อนชโดบุกมานำดาบหักพิฆาตก่อนเลยครับในครึ่งแรกครึ่งหลังเจ้าบ้านมีการปรับมาโค้ชเหน่งเปลี่ยนเกมนะครับออกสตาร์ทมาได้ก็ถือว่า ได้ตามประตูตามตีเสมอได้เร็วในช่วงของต้นครึ่งหลังก็เลยทำให้ทีมไม่ค่อยกดดันมากนักแล้วก็เดินหน้าบี้ต่อเพราะว่าประตูตามตีเสมอมานาทีที่51จากลูกโมงของจ่าจ๊อบอาสารเพ็งบ้านไร่กลับมาเล่นให้กับบ้านเกิดตัวเองนะครับก็โหม่งประตูได้ด้วยถามจ่าจ๊อบไปจ่าจ๊อบบอกว่าบอลมาตกใส่หัวครับแหม <laughs> จริงๆไม่ใช่หรอกนี่คืออาวุธเด็ดของจ่าจ๊อบตั้งแต่ตอนที่เล่นให้กับแพร่ยูไนเต็ดแล้วนะครับแล้วก็ทางด้านของทีมเจ้าบ้านมาได้อีก2ประตูครับในช่วง ท้ายเกมละนะครับเป็น2ตัวสำรองด้วยนะครับถูกส่งลงสนามไปนั่นก็คือชัยณรงค์สมุทรถาครับยิงทีมเก่าได้แล้วอีกประตูหนึ่งมาในช่วง ทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่6จากชยาวุฒิพุทธา ก็เรียกได้ว่าทั้งสองคนนี้เป็น super sub เลยนะครับทำให้อุตรดิตถ์หลังจากที่ออกสตาร์ทมาในนัดแรกนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนี่ก็เก็บ3แต้มแรกได้นะครับที่ไม่ดีเท่าไหร่ก็คือไปแพ้นั่นเองนะครับออกไปเยือนแล้วก็แพ้แล้วก็กลับมาแก้ตัวได้นะครับแพ้ให้กับเชียงรายซิตี้นะในเกมแรกนะครับแล้วก็กลับมาแก้ตัวได้ครับในสัปดาห์นี้เก็บ3แต้มได้ก็ถือว่าเป็น1ทีมที่ได้รับการจับตามองนะครับถึงแม้ว่าขนาดทีมหรือไซส์ของทีมจะเล็กลงกว่าฤดูกาลที่ผ่านมาก็ตามแต่ก็เป็นทีมที่ประมาทไม่ได้ส่วนอีกทีมหนึ่งครับต้องบอกเลยนะครับว่า น่าจับตามองอย่างที่ผมเคยเกริ่นไว้ตั้งแต่ช่วงพรีวิวแล้วก็เอาเข้าจริงๆพอออกสตาร์ทมา2นัดก็ สร้างผลงานได้ขึ้นมาอยู่หัวตารางนั่นก็คือพญาไก่ขาวเขลางยูไนเต็ดครับน้องใหม่ไทยลีก3โซนเหนือโชว์ฟอร์มเรียกว่าดีขึ้นนะครับเรียกว่าดีขึ้นเรื่อยๆก็ได้นะครับเพราะว่าล่าสุดนี่ก็บุกชนะราชันตะวันตกไป 1-0 นะครับที่สนามกีฬา 5 อำเภอชายแดนนะครับ อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับซึ่งในส่วนของเกมนั้นก็นอร์เทิร์นนครแม่สอดนะครับ พ่ายกับเขลางยูไนเต็ดไปโดยเสียประตูในช่วงประมาณ10นาทีแรกของการแข่งขันครับจากกฤษดาต่ายวงเป็นประตูโทนประตูเดียวของการแข่งขันนะครับทำให้เขลางยูไนเต็ดซึ่งใช้นักเตะไทยล้วนนะครับเป็นทีมที่ใช้นักเตะไทยล้วนนี่ก็ประสบความสำเร็จครับ2นัดมีอยู่4แต้มด้วยกันส่วนอินซีแห่งขุนเขา พะเยา ไม่ใช่พะเยาสิอินซีแห่งขุนเขาโรงสีแม่ใจธนโชติวัฒน์ โชว์ฟอร์มได้สมราคานะครับก็ออกไปเยือนทีมแกร่งทีมหนึ่งของลีกอย่างทางด้านของนครสวรรค์สี่แควซิตี้ก็ปรากฏว่าทีมโรงสีแม่ใจธนโชติวัฒน์พะเยาที่ลงสนามเป็นเกมแรกของฤดูกาลนะครับเพราะว่าในสัปดาห์แรกนั้น เป็นสล็อตฟันหลอพักนะครับทีมอื่นเขาลงสนามตัวเองก็ยังไม่มีโปรแกรมลงนะครับก็ เล่นนัดแรกก็ถือว่าออกเยือนแล้วก็ทำได้สำเร็จก็คือคว้า3แต้มแรกได้โดยการบุกชนะนครสวรรค์4แควซิตี้ไป1-0นะครับจากทางด้านของมิลาดซาซานิในช่วงครึ่งหลังละ นะครับลูกนี้ในเกมโทษนะฮะประตูนี้ก็สรัญศรีเดชถึงแม้จะยิงประตูไม่ได้แต่ก็มีส่วนช่วยให้ทีมโรงสีแม่ใจได้ประตูนะครับก็เรียกได้ว่าในส่วนของอินซีแห่งขุนเขาพะเยา FC ที่โค้ชจักรประจักษ์เวียงสงพูดมาตั้งแต่ออกสตาร์ทก่อนออกสตาร์ทฤดูกาลนี้แล้วนะครับบอกว่า ยังไงต้องให้ดีกว่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วนั่นหมายถึงขยับอีกหนึ่งอันดับ ขยับอีกหนึ่งอันดับเนี่ยก็ไปเล่น แชมเปี้ยนส์ลีกเลยนะนี่ก็ต้องดูว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับส่วนวันอาทิตย์ครับ2คู่ ขุนพลนเรศวรฟอร์มยังฝืดนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเกมนอกบ้านแต่ด้วยศักยภาพของนักเตะด้วย เป้าหมายที่ชัดเจนของทีมก็คือต้องลุ้นเบียดเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้ก็ปรากฏว่ายังฟอร์มฝืดครับได้จุดโทษไล่ตามตีเสมอคาวบอยแม่โจ้วิดแพ้ด้วยนะถ้าใครได้ดูการแข่งได้ดูเกมการแข่งขันแล้วนะครับสนาม การแข่งขันมีขึ้นที่สนามอินทนินนะครับมหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ แฟนบอลไม่ค่อยเยอะนะ141นะครับก็ปรากฏว่าแม่โจ้เปิดบ้านเสมอพิษณุโลกคู่ปรับสำคัญกันนะครับ1-1โดยทีมเจ้าบ้านขึ้นนำเร็วนะครับตั้งแต่นาทีที่12จากชนาทิพย์ไม่ใช่สงกสินนะชนาทิพย์สงกสิน คงจะส่งน้องมา <laughs> ชนาทิพย์เหลี่ยมสุวรรณนะครับของแม่โจ้ครับยิงขึ้นนำให้กับทีมตั้งแต่นาทีที่12จากนั้นในช่วงท้ายครึ่งแรก ก้องภพกรรมสิทธิ์ได้หลุดเดี่ยว นะเดี๋ยวยังไงจะพยายามหาคลิปตรงนั้นมาให้ชมว่า ไม่เข้าได้ยังไง <laughs> นะผู้สอนต้องเรียกมาเบิร์ดกะโหลกหน่อยนะครับแหมลูกนั้นยังไงก็ต้องเข้าอ่ะต้องใส่สกอร์นะครับไปชนเสาเฉยเลยนะครับทำให้ไม่สามารถขึ้นนำในช่วงครึ่งแรกได้ 2-0 พอนำครึ่งแรกได้ 1-0 เนี่ยพิโลกนี่เขาก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับทีมเต็งอยู่แล้วก็ปรากฏว่ามาได้จุดโทษครับไคโอดาซินวาเป็นคนยิงจุดโทษให้กับทางด้านของพิษณุโลกไล่ตามตีเสมอทางด้านแม่โจ้ยูไนเต็ดเป็น1-1นะครับซึ่ง ผมก็ดูไลฟ์ด้วยนะพอดีน่าจะมีปัญหา สัญญาณหายไปช่วงนั้นพอดี นะครับเลยไม่รู้ว่าได้จุดโทษยังไงแต่ก็รู้ว่าพอลุกขึ้นพอหลังจากที่สัญญาณกลับมาก็เป็นจังหวะยิงจุดโทษเข้าไปแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าในเกมนั้นจริงๆนี่ผมคิดว่าเกมน่าจะเดือดเพราะว่าคู่นี้เจอกันมาเมื่อไหร่นี่เรียกว่า มีการปะทะกันแล้วก็เป็นคู่ที่เจอกันมา เบียดแย่งพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกกันมาเหมือนกันปรากฏว่าเกมที่ผ่านมาที่สนามอินทนินมีใบเหลืองใบเดียว เป็นที่ผิดหวังของพวก hardcore อย่างผมนะครับอยากเห็นเกมเดือดอะไรประมาณนั้นนะครับก็เท่ากับว่า2ทีมมี2แต้มจากการลงสนาม2นัดเหมือนกันเลยแต่พิษณุโลกเนี่ยน่าสนใจครับ เสมอทั้ง2เกมเป็นการเสมอด้วยสกอร์เดียวกันคือ1-1แล้วเหมือนจำลองสถานการณ์คล้ายๆกันก็คือพิษณุโลกได้ประตูจากจุดโทษทั้ง2นัด ไม่ได้มีอะไรนะไม่ได้บอกว่าจุดโทษไม่สมควรหรือไม่หรือสมควรนะแต่เพียงแต่ว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ช่างบังเอิญละกันเนาะส่วนอีกคู่หนึ่งครับจากทีมจากพิษณุโลกเช่นกันนั่นก็คือหนูนาจอมโหด ไม่ใช่วัดโบสถ์ซิตี้ <laughs> หนูนาจอมโหดพิษณุโลกยูนิตี้นะครับเปิดบ้านเสมอสิงห์เชียงรายซิตี้ ไป 0-0 เกมนั้นไม่มีประตู เกมนั้นทั้งเกมมีใบเหลืองแค่ใบเดียวแต่ มีใบแดง2ใบ <laughs> นะครับไม่มีประตูแต่มีใบแดงได้กันไปคนละฝั่งออกอาวุธซึ่งกันและกันก็แน่นอนเรียบร้อยผู้ตัดสินก็ ควักเลยนะครับฝั่งทางด้านของเจ้าบ้านก็คือตัวเก๋าด้วยนะสิทธิชัยคุ้มญาตินะครับโดนใบแดงนาทีที่63นาทีเดียวกันกับทางฝั่งของสิงห์เชียงรายซิตี้ครับอันนี้เป็นทางฝั่งของกัปตันทีมก็คือชัชวาลทิพย์รือชาโดนกันไปเรียบร้อยนะครับก็มีแค่ใบเหลืองมีแค่ใบแดงนะครับแต่ประตูไม่มีในเกมนั้นก็เท่ากับว่าพิษณุโลกยูไนตี้2นัดมี2แต้มส่วนเชียงรายซิตี้ครับ2นัดมี4แต้มและยังไม่เสียประตู ยังรักษาตำแหน่งจ่าฝูงซึ่งเรามาดูตารางคะแนนกันนะว่าเป็นอย่างไรนะครับในส่วนของ ตารางคะแนนก็ปรากฏว่าในส่วนของอย่างที่บอกครับเชียงรายซิตี้เล่น2นัดมีอยู่4แต้ม ยังไม่เสียประตูรั้งตำแหน่งจ่าฝูงนะครับร่วมกับทางด้านของเขลางยูไนเต็ดแต่ผลต่างประตูได้เสียเขลางเป็นรองครับนะครับก็เลยทำ ยิงไม่ใช่ผลต่างใช่นะผลต่างประตูที่เสียเพราะว่าเขลางนั้นยิงได้1ประตูก็เลยทำให้อยู่อันดับ2มาอยู่4แต้มเท่ากันจริงๆ2ทีมนี้แต้มเท่ากันแล้วก็ไม่เสียประตูเหมือนกันส่วนอันดับ3ก็เป็น ทางด้านของโรงสีแม่ใจธนโชติวัฒน์พะเยานะครับลงมา1เกมเองนะครับก็มีอยู่3แต้มก็ยังไม่เสียประตูเป็น3ทีมครับที่ยังไม่เสียประตูของทีม T3 ในโซนเหนือนะครับแล้วก็พิษณุโลกล่ะอยู่ไหนอยู่อันดับ6นะมีอยู่2แต้มเองอันดับ7เป็นแม่โจ้นะครับแล้วก็ส่วนท้ายตารางนี่ก็เป็นกงไกล่ากงไกล่านั่นเป็นทีมที่ยิงเยอะสุดนะถึงแม้จะอยู่อันดับท้ายตารางก็ตามนะครับ2นัดยิงไป4ประตูนะครับแต่ก็เสียเยอะครับเสียถึง6ประตูด้วยกันมีอยู่1แต้มจริงๆ1แต้มไล่มาตั้งแต่กำแพงเพชร นครแม่สอดสี่แควแล้วก็กงไกล่าแต่ดูแล้วเนี่ย2นัดยังวัดอะไรกันมากไม่ได้นะครับแต่ก็ถือว่าน่าจะเป็นอะไรที่ ขอให้มันเบียดกันไปอย่างนี้แหละทำให้เราได้ลุ้นกันทุกสัปดาห์นะครับส่วน เรื่องของ ดาวซันโว2นัดผ่านไปนี่มีอยู่2คนครับก็คือไคโอเตอร์ซินวาของพิษณุโลกที่ยิงไป2ประตูนัดละประตูแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คืออังเดฮูมาของนอร์เทิร์นนครแม่สอดนะครับ ก็นัดที่แล้วนัดที่ผ่านมาสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ทำประตูแต่นัดแรกที่ไปเยือนกำแพงเพชรเนี่ยยิงไป2ประตูก็เท่ากับว่าตอนเนี้ยดาวซันโวโซนเหนือนะครับมี2ประตูอยู่2คนด้วยกันนะครับก็ ในเรื่องของดาวซันโวผ่านไปทีนี้ดูเรื่องของ แฟนบอลนิดนึงนะครับสัปดาห์แรกผมไม่ได้พูดถึงลืมนะครับ <laughs> ลืมบอกตรงเลยแต่สัปดาห์นี้นำมาฝากกันครับเรื่องของแฟนบอลที่เข้าชมนะครับของทีม ไทยลีก3โซนเหนือมากสุดก็บอกไปแล้วเนาะอุตรดิตถ์ใช่ไหมฮะ246คนนะครับเกมที่สนามหมอนไม้แล้วก็รองลงมาก็คือที่สี่แควพบกับโรงสีแม่ใจนั้นมี231คนที่สนามกีฬาโรงเรียนจังหวัดนครสวรรค์นะครับแล้วก็ไล่มาก็จะมีของนครแม่สอดครับ209คนน้อยสุดนี่ก็คือที่พิษณุโลกยูไนตี้พบกับเชียงรายซิตี้นะครับมีอยู่ 121 คนด้วยกันนะครับ ตัวเลขรวมกันทั้ง 5 สนามยังมี 948 คนยังไม่ถึง 1,000 เลยอ่ะ โอ้ถือว่า ต้องทำยังไงกันบ้างเพื่อให้แฟนบอลเข้าสนามให้มากกว่านี้นะครับจะปรับอะไรยังไงก็ต้องมานั่งผมว่าต้องมานั่งคุยกันอะทีมทำงานของทั้งไทยลีกด้วยนะครับเพื่อช่วยกันกระตุ้นให้ไทยลีก3มีสีสันมากกว่านี้หลายคนบอกว่าก็แฟนบอลชมไลฟ์กันเยอะแล้วนี่ใช่ผมก็ดูวันเสาร์เนี่ยผมก็เห็นอยู่นะฮะตัวเลขที่ผมดูถึง3จอเนี่ยผมก็ดูว่า แฟนบอลเขาดูต่อเนื่องกันแต่ละสนามนี่ 500-600 บางสนามเกมที่ อุตรดิตถ์เนี่ยคนดูเกือบพันนะครับ 700-800 คนนะครับแต่เพียงแต่ว่าIP แล้วกันนะครับแต่เพียงแต่ว่ามันจะไปเป็นมูลค่าของเม็ดเงินที่ให้สนามให้สโมสรกันยังไงอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่น่าสนใจนะครับอยากจะ กระทุ้งกันตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับส่วนโปรแกรมการแข่งขันนะครับในสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้ครับสัปดาห์หน้า วันที่30วันเสาร์มี2คู่ครับนครสวรรค์สี่แควซิตี้เปิดบ้านพบกับอุตรดิตถ์ศักดิ์สยาม FC ในขณะที่สิงห์เชียงรายซิตี้จะพบกับกงไกรลาชยูไนเต็ดนะครับทั้ง2คู่เตะเวลา 15:30 น.ส่วนวันอาทิตย์มี3คู่ครับวันอาทิตย์ก็จะเป็นเกมเขลางยูไนเต็ดกลับไปเล่นในบ้านพบกับกำแพงเพชร FC ที่ได้พักในสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้านั้นเป็นคิวแม่โจ้ฮะที่ไม่มีโปรแกรมการแข่งขัน โรงสีแม่ใจธนโชติวัฒน์พะเยาก็จะกลับไปเล่นในบ้านครับพบกับพิษณุโลกยูนิตี้โอคู่นี้น่าดูแล้วก็พิษณุโลก FC ครับจะกลับมาเก็บ3แต้มได้หรือเปล่าจะกลับไปเล่นในบ้านด้วยพบกับนอร์เทิร์นนครแม่สอดยูไนเต็ดนะครับนี่ก็คือโปรแกรมของไทยลีก3โซนเหนือในสัปดาห์ต่อไปสัปดาห์ที่3วันนี้เวลาของเราก็คงจะ พอเพียงแต่เท่านี้ <laughs> นะครับ เรากลับมาใหม่ครับกับอู้HIMSANAMไทยลีก3โซนเหนือ ในสัปดาห์ต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ